เออโทษนะคะจะไปไหนคะ
จะไปหาอะไรกินครับผม
ไปกินอะไรคะ
กินโดนัทครับ
โอ้แสดงว่าช่วงนี้ชีวิตขาดหวาน
ใช่ครับ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อเฟรมครับ
มีแฟนยังคะ
ยังไม่มีครับ
อืมมีคนในใจยังคะ
คนในใจมีแล้วครับ
แล้วคนในใจนี่คุยมานานยังคะ
มาหลายปีแล้วครับ
เรามีภารกิจมาให้โทรหาคนในใจตอนนี้แล้วบอกว่าคิดถึงนะเดี๋ยวเอาไปเลย100
แต่ว่าขอเช็คก่อนนะฮะ
เช็คว่าแบบเขาว่างไหมหรือว่ายังไง
เช็คว่าเขาอยู่กับผัวไหม เขาบอกผมมาว่าถ้าเขาอยู่กับผัวเขาจะขึ้น status ไลน์ว่ามีจุด แต่ถ้าเกิดเขาไม่อยู่กับผัวเขาจะเอาจุดออก
อ๋อคือคนในใจนี่ก็คือเขามีผัวอยู่
ใช่ฮะมีจุดครับ อยู่กับผัวโทรไม่ได้
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ
ไม่ต้องเศร้าป่ะเดี๋ยวพาไปเลี้ยงโดนัท100เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงโดนัทละกันเพิ่มความหวาน
จริงเหรอฮะขอบคุณครับ
100 บาทได้กี่ชิ้น ถ้าหยิบเกินเอาเองนะ
โอเคได้ครับเอ้ย
เอา119 บาทเปิดเช็คอีกรอบสิ
อุ๊ยเขาจุดลงแล้วฮะผมไปก่อนนะครับถ้างั้นขอบคุณมากครับ